สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนลนะคะเนาะ
น้องพลอยก็ตาตั้งอยู่ข้างนอกนี่นะ
ทำการปูกระเบื้องยาง FC กระเบื้องยางอันนี้ต้องใช้
ได้ไหม
คัตเตอร์ FC นี่นะ คัตเตอร์นะในการทำให้มันตรง เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ FC ดูก่อนเนาะ นะครับ แบบให้ FC ดูนะ นี่ ปูออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลย FC นะครับ
สลับลายเนี่ยไอ้
สลับลายกันกัปตัน นี่นะ แบบมันอยู่นี่
อะไรมีกีฬาก็ไป อะไรมีกีฬา
เห็นแล้วใช่ไหม
เอา
โอเค อันเนี้ยผมเป็นคนส่งลิงก์
โกโกไลท์ภูมิใจเสนอ
เอามา เอามา เอ้ย เรื่องสุดยอดเลย
โอ้ย
ไป ไป ออกไปกินยา
อาเทาสวยอ่อนอะไรหน่วย
ไปเลย ไปข้างนอกไป
ออกไปกินยานอน
เอาพี่นายเปิดเลยพี่นาย
พี่ว่าพี่หนักเลย หนักกว่านี้
นั่นแหละ
ขาวยาวมานี่เนาะ
เอาเลยแบบนี้
เออ เฮ้ย มันต้องตามแบบเขาเลย
ตา ดูเอาไว้นะ ถ้ามีลูกต้องซื้อแบบนี้ให้ลูกคลาน
เอาเรื่อง
ต้องแกะขอบมันออก
เพราะว่าเดี๋ยวลูกเราหัวเข่าเสีย
ไม่บอกบากแล้วบากก่อนนะเสาเลย ตัน
ขาก่อนบอก
เอาเต็ม
ผมว่าบากเสานะ
บากเนาะ
เออ
บากบากเข้าไปเลย
ละ
ว่านะ
สั่งบากเสาด่วน
ใครบากเป็นบ้าง
พี่นาย
ไป เข้าไปบาก
เดี๋ยวผมเอาไอ้อันนี้ก่อนเนาะ เฮ้ย เอาไอ้นี่ก่อนนี่ดีกว่า ฉาก
ผมนอนนะลืมเนาะ
ได้
ผมนอน
ฉากอะไรจ๊ะ
เอาคนละสีไปก่อน สีนี้ สีนี้
เหรอ
สามสี เออ ทำสามสี
โอเค ผมว่านั้นแหละ
ยอดเลย
ล่าสุด
แค่จับดูก็วินแล้ว ไปยังไงนะ
อ่ะ ต่อไปเลย
เออ นั่นแหละ สลับสีไปเรื่อย
โอ้ จับวางผิด
สวย สวย
กัปตัน กัปตัน กัปตันฟอร์มเยอะ กัปตันฟอร์มเยอะ
โอ้ สวยแล้วเนาะ
สวย สวย สวย
เฮ้ย งานเดินไวมากเลยดูดิ
มาแล้วเริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็น
เดี๋ยวเราใส่ฉากก่อนดีไหม
เริ่มเห็นเป็นรูป
ใส่เลย ใส่เลย ใส่เข้าเลย
เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สวยมาก
เฮ้ย บังใครเปล่า
ไม่บัง ไม่บัง
บังทุกช่องเลย มันมีทุกช่องเลย หมุนอยู่เต็มตัวเลย
เฮ้ย รูปเป็นร่างแล้วสิ
โอ้โห เสร็จเร็วมากเลย
อันนี้บาก บากยังไงมันถึงจะพอดี
นะ ต้องพี่มหาลงมือเอง
ว่า
เอา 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 ปิด ทับ ทับไป
บ่าวกำลัง
ตอนนี้นะ
วิธีการใส่ฉาก
พูดเจ็บ
ไม่รู้อะไรพี่บ่าว
เจ็บคอ
พี่บ่าวบอกด้วยว่าเสากี่เซนก็บากลงมาเท่าเสานั่นแหละ
นี่ใช่ไหม เอาเลยตามนี้ใช่ไหม
เอา
นะฮะ นะ
แห่
ใช่ไหม
นะ
อย่างนี้ฮะ
ใช่
นี่ท่านเดี๋ยวบากก่อนบากเข้าเหลี่ยมเสาก่อนนะท่าน
แล้วก็มาอย่างนี้ใช่ไหม
วันนี้เราจะปิดงานปูพื้นห้องน้องๆได้สำเร็จหรือเปล่านะ
อุ้ยหนาเนาะแบบนี้เนาะ
มาก
หนาตึ้งเลย
สวย
จะใช้ลูกหมูตัดไหม
ไม่น่าจะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช้เลขจิ๊กซอว์ตัดได้ทุกอย่าง
เฮ้ยโอเคไหมเนี่ย
โอเค
ได้อยู่เนาะ
โอเค
เดี๋ยว
รอแล้ว
เดี๋ยว
โอเค
ก้าวตรงนั้นก้าวนู่นนู่น
ตรงนั้นตรงนั้น
ไปที่ผมลุยเลยแล้วกัน
เคลียร์เลย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อันนี้ก็ต้องให้ทีมงานน้องๆนะฮะช่างปูกระเบื้อง
เฮ้ยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคนละ8 นาทีมา
จะเสร็จแล้วนี่
อ่ะพี่บ่าวเดี๋ยวผมขอตรงนี้ก่อนสิ
อ๋อ
เนาะเลี้ยงกัน
อันนี้ต้องเอาออกเนาะ
เอาออกดิออกเลยเนาะ
อะไรเนาะ
ล่าสุดนอนแล้ว
น้องรอแล้ว
ล่าสุด
หลับเลยหลับเลยเหรอ
นิ่มบอก
พี่บ่าวไม่รู้เลย
ยังไม่ได้รับ
นิ่ม
ไม่เคยมีสาระ
ไอ้ก้าวก้ม
เฮ้ย ปูผิดด้านหรือเปล่าน่ะ
ก้มลงไป
ของกัปตันน่ะ ถูกเหรอ
ใครมาเนี่ย
จะไปต่อตูดแล้ว
ใครมาทำอะไรเต็มเลย
มาทำอะไรบ้านค่อยวะ
จะมาทำไมเนี่ย
ตัวนั้นถอดเอาเลยนี่ฝั่งนี้นี่
ตัวนี้บอก
เอาตัวนี้นะไปมุมนู้นไม่ใช่หรอ
ตัวมุมมันไม่ต้องแกะถ้าตัวไม่มุมมาแกะ
ในห้องไม่ได้ช้าเนี่ย
ของอะไร
ห้องไม่ได้ช้า
อะไรห้องไม่ได้ช้าง
เนี่ย
ขอสีขาวที่ยังไม่แกะนะ
เดี๋ยวต้องดึงมาฝั่งนี้หน่อย
เดี๋ยวคนนี้ก็อ้าเลย
เอาเหรอ
เราต้องอ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งพอเดี๋ยวเราค่อยเก็บเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เสียบคนนี้
อ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งพอเดี๋ยวหาไอ้นี่เสียบเอา
ขอโทษเด้ออ่ะลดหน่อย
งั้นเลย
ปูกระเบื้องภายใน8 นาที
ตาจับ
ขอสีขาวที่ยังไม่แกะ
เอาเหรอ
อุ้ยแบบนี้มันดีเนาะ
โอ้โห
เหมือนที่ห้องผมเลย
ของผมมันเหม็นมากนะอยากบอก
อันนั้นเท้าเก้ามาที่
ไม่ใช่ของเจ้าเมื่อกี้ที่ผมจับมาติดมือเลยกิน
เดี๋ยวจะไปดมทำไม
โอ้สวยงาม
ไปเราถอยออกถอยออกค่อยๆถอยออกเพราะว่าพื้นที่เริ่มไล่มาแล้ว
อันนี้ตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ขอสีน้ำตาลหน่อย
ถึงเราแล้วแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วห้อง
เดี๋ยวขอเดินไปข้างหน้าหน่อยนะขอเดินไปข้างหน้าหน่อย
ได้
ลงหน่อย
ต่อรองเท้า
เดี๋ยวว่าสีนี้เนี่ยเปื้อนง่ายเนาะเปื้อนง่ายเนาะสีนี้เปื้อนคนนึง
แต่ตรงนี้ก่อน
ดีมากเลยว่ะ
คานแล้วเจ็บหัวเข่าไหม
ฮะ
คานแล้วเจ็บหัวเข่าไหม
เฮ้ยทำไปทั่ว
เฮ้ย
เออเนี่ย
ว่าเริ่มไม่มีสาระแล้ว
พี่บ่าวไม่เคยมีสาระหรอก
ไม่เราดูเราเขาเราเด็กๆชายไง
ไม่มันเป็นพรมโยคะไม่เล่นโยคะ
เด็กคานแบบนั้นเหรอ
เออ
เด็กจะทำอะไรจะลุกนั่ง
เฮ้ยเห็นผมป่ะล่ะ
เห็นเห็น
เป็นท่านี้หรือเปล่า
เห็นเห็นหมดเลย
ได้เลยไอ้เข้าใจ
เอามันจะพอไหมเนี่ย
ช่วยเจ้าไม่ได้เหรออยากเด้าดีนัก
มันนุ่มมากว่ะ
เฮ้ยมันพอไหมเนี่ย
ไม่พอ
ห้องนี้ไม่ได้ใช้ห้อง
เหมือนจะหมดนะครับ FC
ไม่ว่าเหรอ
อืม
กล่องนั้นเพิ่มหรือเปล่า
ไม่รู้ แต่ว่ารู้แต่ว่าไม่พอ
ถ้าพอเอานี่เอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเลยเดี๋ยวนี้ก่อน
เดี๋ยวรอดูก่อนว่า
เดี๋ยวแกะดูก่อนว่ามันหมด
มันจะไม่พอนะ
ไอ้อันนะอ่ะ
ไปแกะดูสิ
โลนกี่ท่ายแล้วสิโลนกี่อัน
ไปแกะดูข้างในตรงนู้นมีอะไร
มาดู กล่องนี้ลูก
ถ้าพอเอาเฉพาะตรงเตียงนะตรงต้นฟูเตียงก็ไม่ต้องใส่
มันอาจจะมีสีที่เหมือนกัน
ใส่นอกเตียง
อาจจะต้องใส่แค่ตรงอันนี้เราในใต้เตียงอาจจะไม่ได้ใส่
แถว
เออใช่เลย
แกะให้น้องแกะน้อง
ให้น้องเนาะ
ลองดูอันนี้ก่อน
โอเคครับผม FC สุดยอดสวยงามนะครับผมใส่กล้องไปวะ
ไม่รู้
มาพูดดูกล้องหาย
แกะดูตรงไหนดูดิ
โน่โน่ไอติ๊กทำเลย
ส่งให้
เหรอ
เราคงจะต้องใส่
อันเดียวกัน
ทางเดินเลยใต้เตียงอาจจะไม่ได้ใส่
ไม่ดูอันนี้ก่อน
กล้องมีสองกล้องใช่ไหม
มีสองกล่องก็สองห้องนะ
แต่พอแล้วเอาตรงเตียงเอาตัวเตียงก่อนตอนนี้
ใต้เตียงไม่ต้องเนาะ
เออ
เพราะใต้เตียงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
ใช่
เขาเหยียบ
เฮ้ยจะต้องโดนตัวมัน
เฮ้ยนี่สีอะไรนี่ปากไม่ค่อยเข้า
นี่ของ
เดียวกันแต่ว่าคนละลาย
งูไปเอิญยังไงด้วยหรือเปล่า
คนละลาย
นี่
ได้
เออโอเค
ถือว่าเอาเฉพาะ
ไอ้ดูอันนี้เหมือนจะเยอะกว่าเนาะ
อืม อันนี้เยอะกว่า
ไม่ถ้าเราไม่พอแล้วก็ถ้าเหลือห้องนู้นมาเสริมห้องนี้
เอาอย่างนี้
เราก็ไปปูห้องนู้น
ยกเตียงเข้าไปก่อนแล้วค่อยปูตัวนี้
อืม
ใต้เตียงเราไม่ต้องปูเพราะใต้เตียงไม่ได้ใช้อะไร
ใช่ ใช่
เนาะดีไหม
ตาแปดแล้วคลิปนี้ก็
โอเคครับผม
ประมาณนี้นะคะเนาะขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นิดเดียว